สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับจะเป็นเหรียญที่ระลึกในลำดับรุ่นที่106นะครับ เหรียญรุ่นที่106นี่จะ สร้างในวาระครบรอบ77ปีนะครับผมของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลเมื่อวันที่20สิงหาคมปีพ.ศ. 2519นะครับผมแล้วก็ใช้แจกในงานวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลอำเภอพนานิคมนะครับเนื้อหาในการ จัดสร้างก็จะมี เนื้อทองแดงลมน้ำตาล เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมแล้วก็เนื้อ ตัวอย่างนะครับผมก็คือเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกนะครับผมผู้สร้าง ที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้ก็คือคุณเสงี่ยมคมนามูลนะครับ นี่ฮะ เนื้อ สำคัญในการจัดสร้างนี่ไม่ปรากฏนะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผู้สร้างเองก็อาจจะ มีการ สร้างเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกเก็บไว้เองนะครับผมเราก็ไม่ทราบได้ว่าจะมีเนื้อสำคัญหรือเปล่าเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันนะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปของพระอาจารย์ฝั้นนะครับผมในลักษณะ ผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับตัวหนังสือพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลอันนี้จะเป็นฟอนต์ลายเซ็นหรือลายมือของพระอาจารย์ฝั้นนะครับผมนำมาประทับไว้ ด้านหน้านะครับผมเหรียญก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับผมยกขอบสูงแล้วก็เว้าเป็นแอ่งกระทะเข้ามาชนหลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มมีหูห่วงในตัวนะครับผม นี่ฮะจะเป็นกลมๆแล้วก็ มีกระหนกตัวหนอนนะครับผมประดับอยู่ข้างหูเหรียญทั้งสองข้างนะครับผมจะมีเหรียญรุ่นที่คล้ายกันก็คือเหรียญรุ่น109นะครับผมแต่ว่าจะไม่มีกระหนกตัวหนอนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นอาจาโลนะครับผมเป็นฟอนต์ตัวหนังสือแบบ มาตรฐานนะครับผมอันนี้จะเป็นลายมือของพระอาจารย์ฝั้นเลยนะครับผมถอด ออกมาแล้วก็ประทับไว้บนเหรียญนะครับขนาดเหรียญนี่ครับผมจากด้าน ซ้ายไปจรดขอบด้านขวาเนี่ยจะอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับผมเป็นเหรียญขนาดเล็กแล้วก็ ขอบด้านล่างนะครับผมจรด ขอบยอดหูเหรียญด้านบนนี้จะอยู่ที่ 2.5 เซนนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังในรุ่น109ที่บอกว่าคล้ายกันนี้จะเป็นยันน้ำเต้านะครับผมส่วนอันนี้จะเป็น ฟอนต์ลายมือของพระอาจารย์ฝั้นนะครับผมอักขระลายยันเป็นอักขระลายยันนกยุงทองนะครับผมตรงกลางผนวกไปด้วย ยันหัวใจธาตุสีนมปะทะนะครับผมแล้วก็อักษรด้านบนเขียน ครบรอบ77ปีนะครับผมอันนี้จะเป็นวาระในการจัดสร้างด้านล่างเขียน สานุศิษย์สร้างถวาย นะครับ ศักราช 2519 นะครับผมซึ่งผู้ที่ไปร่วมในงานวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลอำเภอพนานิคมนะครับก็จะได้รับเป็นของที่ระลึกในวันนั้นนะครับผม นี่ฮะเหรียญเจาะ จากด้านหน้าทะลุมาด้านหลังนะครับผมก็จะปรากฏเป็นขอบพลิกปิ้นออกมานะครับ นี่ครับ ขอบ ยกสูงขึ้นนะครับผมจะเห็น รอย ขอบผิวกลึงนะครับผมเป็นเส้นๆนะครับผมปรากฏขึ้นชัดเจนในเหรียญที่สวยๆนะครับผมส่วนเหรียญที่ มีการนำไปใช้แบบห้อยเปลือยนี้ก็อาจจะค่อยๆลบเลือนกันไปนะครับผมนี่ฮะก็เป็นความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งของ เหรียญ รุ่นนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็เหรียญมูลค่าในการตลาดก็ไม่ค่อยจะแพงทักเท่าไหร่นะครับผมก็จะอยู่ที่หลักร้อยจนถึง หลักพันกว่าบาทนะครับผม นี่ฮะ เหรียญก็ ไม่ถึงกับเล็กมากนะครับผมก็เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ สุภาพสตรีนะครับผมเนี่ยมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างผิวรอยตัดนะครับผมตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับผมก็จะพบว่าขอบด้านข้างนี่ ครึ่งหลังนี่ครับจะมีรอยฉีกขาดของโลหะนะครับผมก็คือขอบตัวตัดตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับผมดูร่องตัวตัดนะครับมีขนาด ร่องลึกร่องใหญ่ ร่องละเอียดสลับกันไปนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับเหรียญในรุ่นใหม่นะครับผมที่มีการตัดขอบแบบละเอียดแล้วก็ตัวตัดค่อนข้างที่จะคมนะครับผมทำให้ขอบร่องตัวตัดต่างๆเนี่ยจะมีความละเอียดกว่า ในยุคอดีตนะครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่เราสามารถสังเกตได้ในเหรียญหลังปีพ.ศ. 2500 ไม่เกินพ.ศ. 2530 นะครับพ.ศ. 2530 หลังๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีทั้งเครื่องรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผมก็จะมีทั้งที่ละเอียดแล้วก็ดีขึ้นกว่านี้นะครับผมอันนี้การแกะบล็อกพิมพ์จะเป็นการแกะบล็อกพิมพ์แบบ มือแกะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เส้นสายลายมือนี้ก็จะ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าเก็บสะสมเพราะว่าหลายๆรุ่นก็มูลค่าในการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในพระสายกรรมฐานนะครับถ้าจะเก็บคอลเลกชันของพระอาจารย์ฝั้นให้ครบ120รุ่นนี่ รุ่น106ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าที่จะเก็บเข้าไว้ในครอบครองนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่เก็บเอาปริมาณได้เพราะราคาไม่สูงมากนะครับแต่ว่าพุทธคุณนี่เสมอด้วย รุ่นหนึ่งเลยนะครับผมนี่ฮะ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ